สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ในส่วนของภาพรวมตลาดนะคะ วันนี้เรามอง SET Index ของเราน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ 1,600 ถึง 1,620 จุดนะคะ ก็ภาพโดยรวมเนี่ยเรื่องประเด็นหลักของตลาดเกี่ยวกับ QE tapering ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะเฟดไม่ได้สร้างเซอร์ไพรส์อะไรจากการประชุมเมื่อวานนี้นะคะ ที่ออกมาประกาศเรื่องของการลดวงเงิน QE ลงนะคะ ก็เดือนละ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็แบ่งเป็น 2 ส่วนเรื่องของตัว พันธบัตรรัฐบาล 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ตัว MBS อีก 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดโครงการเนี่ย ช่วงประมาณมิถุนายนปีหน้านะคะ ปี 65 ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ตลาดคาดเลยนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อที่เราบอกว่าให้จับตามุมมองของเฟดที่มีต่อภาพรวมของเงินเฟ้อนะคะพบว่ายังคงคำนิยามเรื่องของภาวะชั่วคราวเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ คือทางเฟดยังมีมุมมองว่ามันเป็นภาวะชั่วคราว แล้วก็จะกลับเข้ามาสู่ระดับinflation target ที่เป็นเป้าหมายที่ 2% ได้นะคะ ถึงแม้ระยะเวลาอาจจะยาวนานขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นโทนที่ออกมาไม่ได้มีความเป็น negative เพิ่มเติมจากที่ตลาดมองภาพไป ค่อนข้างจะเยอะมากกว่า ในช่วงก่อนหน้านั้นนะคะว่าอาจจะมีการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายตรงนี้หลังการทำ QE tapering ถึง 2 ครั้งนะคะ เพราะว่า consensus ของตลาดเนี่ยขยับไปถึง 2 ครั้งแล้ว แล้วก็จะเริ่มครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปีหน้าเลยนะคะ ซึ่งถ้าเฟดยังคงมีมุมมองในเรื่องของ temporary inflation ตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำให้แรงกดดันตรงนี้อาจจะเริ่มลดน้อยลงจากที่ตลาด กดดันตัวเองไปมากแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในปีหน้าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เร่งรีบหรือว่ารุนแรงมากนะคะ อาจจะเป็นแค่1ครั้งนะคะ ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์เรื่องของ การไหลออกของ Fund Flow นะคะ ผลกระทบในเชิงลบจากการทำ QE tapering ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ตลาดตอบรับไปค่อนข้างเยอะบางส่วนแล้วเนี่ยก็น่าจะเริ่มชะลอความรุนแรงลงได้นะคะถึงแม้ว่ายังมองว่าโอกาสที่จะเห็น Fund Flow ขยับออกก็ยังพอมีบ้างนะคะ การตอบรับของตลาดต่างๆนะคะ หลังจากที่มีการ announcement เรื่องของ QE tapering ออกมาเนี่ยก็พบว่าไม่ได้มีทางด้านเชิงลบมากมายในภูมิภาคเอเชียนะคะ เช้านี้ที่เปิดมาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในแดนบวกกันนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีหลายตลาดที่ปิดทำการในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลหรือว่าอินเดียนะคะ ก็ player อาจจะลดน้อยลงบ้างบางส่วนผลกระทบตรงนี้ก็เลยจะลดความรุนแรงลงด้วยนะคะ แล้วก็ในแง่ของปัจจัยจากภายในของเราเองเนี่ยเรายังมองว่าเป็นตัวหนุนหรือเป็นตัวช่วยประคองการย่อตัวลงของตลาดได้ คือเรามองว่า sentiment ไม่ได้ดูเป็นลบอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ ทุกคนเนี่ยตอบรับเข้าไปในราคาในช่วงก่อนหน้านี้ค่อนข้างมาก ราคาหุ้นก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าในเรื่องของเทรนด์ Impact ที่จะเกิดขึ้นจริงๆเรื่องของการดีดตัวของ bond yield นะคะการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐหรือแม้แต่การดิ่งลงของราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะโดยเฉพาะยิ่งราคาน้ำมันน่าจะมีเอฟเฟกต์ต่อหุ้นบ้านเราอยู่บ้างบางส่วนเหมือนกันอย่างเวสเท็กซัสเมื่อวานนี้ลดลงไป 3.63% นะคะหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราก็อาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมเรามองว่าจะแกว่งตัวในกรอบนะคะโดยมีปัจจัยภายใน ช่วยหนุน downside นะคะแถวแถว 1,600 ได้แล้วก็ในแง่ของประเด็นที่น่าติดตามนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของ การเปิดประเทศด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของผลการประชุมครม.ในวันนี้ที่เลื่อนมาประชุมในวันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะมีการพิจารณาในเรื่องของ ตัวมาตรการในการสนับสนุนการใช้ ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ เพื่อจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะแล้วก็ดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะคะซึ่งก็คงต้องรอลุ้นเรื่องของมาตรการ การลดภาษีนำเข้ายานยนต์ไฟฟ้าหรือว่าการเปิดฐานการผลิตในประเทศไทยที่จะมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะตามมาดึงเงินลงทุนให้เข้ามาลงทุนในไทยนะคะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นบวกที่รองรับ downside ของตลาดได้ในระดับหนึ่งในขณะที่ upside ที่ดีดตัวขึ้นไปก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ ดูรุนแรงมากนะคะคงเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะเราเน้นเรื่องของธีมการลงทุนเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะอิงพวกแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นหรือว่าเป็น inflation hedge ตามภาวะของเงินเฟ้อทั่วโลกนะคะที่น่าจะเร่งตัวขึ้นนะคะหลังจากเฟดส่งสัญญาณเรื่องของนโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังมองเป็นบวกกับกลุ่มธนาคารนะคะหรือว่าอุปโภคบริโภคนะคะในส่วนของ ตัวยานยนต์ไฟฟ้า EV เนี่ยก็น่ายังคงเป็นธีมที่เล่นกันอยู่นะคะเพราะว่าวันนี้จะมีเรื่องของครม.ที่พิจารณาในเรื่องของมาตรการเราก็ยังมองค่อนข้างดีในเรื่องของการเก็งกำไรอยู่นะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นฤดูการประกาศผลประกอบการนะคะเป็นธีมที่3ที่เรามองว่า earning play ก็ยังน่าสนใจนะคะ ส่วนใน Pick of the Day นะคะเราก็เลือกมาสอดคล้องกับธีมที่เรามองไว้นะคะเราเลือก2ตัววันนี้เป็น BPP แล้วก็ตัว KBank นะคะตัวแรกเนี่ยคือตัวบ้านปู Power ตรงนี้เนี่ยเรามองผลประกอบการเนี่ยน่าจะยังคงดีแล้วก็ดีได้ต่อเนื่องนะคะใน 4Q แล้วก็ ปี 65 นะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาถ่านหินที่เริ่มลดลงค่อนข้างหนักตั้งแต่ต้นตุลาคม 64 เป็นต้นมานะคะก็ส่งผลดีต่อโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงถ่านหินที่จีนนะคะ BLCP แล้วก็หงสานะคะก็คาดว่ากำไรใน 4Q เนี่ยของ BPP ก็จะดีขึ้นนะคะจากจุดที่แย่มากๆในช่วงไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมานะคะ ในขณะที่มีปัจจัยในเชิงบวกเพิ่มเติมด้วยจากการขายโรงไฟฟ้านะคะที่จะบันทึกกำไรเข้ามาใน 1Q ปี 65 นะคะอยู่ประมาณ 6,000 ล้านบาทนะคะก็จะเป็นส่วนเพิ่มต่อกำไรในปี 65 ในปีถัดไปที่ยังมอง ค่อนข้างดีจากการเติบโตจากการขยายกำลังการผลิตอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของราคานะคะที่เราหันกลับมาดูเนี่ยพบว่าราคาหุ้นค่อนข้างที่จะนิ่งๆอยู่นะคะในขณะที่ต้นทุนเนี่ยเริ่มลดลงเนี่ยก็จะหนุนแนวโน้มกำไรที่ ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเรามองว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีที่จะเข้ามาเก็งกำไรนะคะราคา BPP ปิดเมื่อวานที่ 17.50 บาทนะคะ Trading Range ที่เราแนะนำนะคะ 16.60 บาทถึง 19 บาทนะคะส่วนตัวที่2นะคะ KBank นะคะตัวนี้ก็มองด้วยภาพรวมในเชิง การฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิด -19 ที่ดีขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การภาระการตั้งสำรองของตัวธนาคารเนี่ยก็ลดน้อยลงนะคะแล้วก็ความต้องการสินเชื่อนะคะก็จะเพิ่มขึ้นนะคะจากการลงทุนในรอบใหม่ๆที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะก็จะส่งผลบวกต่อผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะคะที่เราเลือก KBank เข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นหุ้นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างชาติค่อนข้างมากมาโดยตลอดนะคะอย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ KBank ก็มียอดขายสุทธิ ยอดซื้อสุทธินะคะใน NVDR เนี่ยสูงถึง 2.6 พันล้านบาทนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นนะคะกลุ่มแบงก์ก็ยังเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะคะเราก็ค่อนข้างยังชอบอยู่สำหรับ KBank นะคะราคาปิดเมื่อวาน142 บาทนะคะ Trading Range เรามอง134ถึง160 บาทนะคะ ส่วน Technical Pick หุ้น3ตัวแนะนำการเก็งกำไรทางด้านเทคนิควันนี้เราแนะนำตัว BCH นะคะ Plan B แล้วก็ตัว Mega
ค่ะก็ในวันนี้นะคะก็มีอัปเดตในเรื่องของหุ้นปตท.สผ.นะคะ ก็คือแนวโน้มในปี 2564 เนี่ยต้องบอกว่ากลับมาเป็นบวกเพิ่มขึ้นได้นะคะหลักๆก็มาจากในเรื่องของปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะหลังละรวมแหล่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะที่มีการไป ซื้อนะคะรวมถึงว่าเริ่มผลิตได้นะคะในเรื่องของทั้งโอมาน61แล้วก็มาเลเซียที่เป็นแปลง H นะคะรวมถึงบงกชกับ Contact 4เนี่ยก็มี ปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตั้งเป้าปีนี้เนี่ยปริมาณการขายอยู่ที่417 KBOED นะคะแล้วก็ราคาขายเนี่ยคาดจะลดลงเยียร์นะคะแม้ราคาน้ำมันดิบปี64เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะแต่เนื่องจากว่า สัญญาการขายเนี่ยจะมี lag time นะคะของเรื่องเวลาการปรับราคาเนี่ยก็จะทำให้ราคาเนี่ยก็ยังมีช่วงราคาต่ำๆอยู่ด้วยนะคะส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของตัว ราคาในโอมานกับมาเลเซียเนี่ยจะต่ำกว่าแหล่งอื่นๆนะคะ ทำให้ราคาขายเฉลี่ยในปีนี้เนี่ยจะลดลงนะคะต้นทุนการผลิตเนี่ยต้องบอกว่าลดลงเล็กน้อยนะคะเนื่องจากปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ9เดือนที่ออกมาเนี่ยทางฝ่ายมีปรับลดประมาณการลงเล็กน้อยนะคะจากเดิมนะคะเนื่องจากว่า อย่างที่บอกว่าแหล่งใหม่ๆเนี่ยอัตราภาษีจ่ายจะสูงกว่าแหล่งเดิมนะคะก็ทำให้ตัวอัตราภาษีจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ ภาพรวมของไตรมาส 4เนี่ยทางฝ่ายคาดว่าผลประกอบการเนี่ยยังเติบโตได้ quarter on quarter นะคะทั้งจากในเรื่องของ ปริมาณการขายนะคะใน quarter 4ที่เพิ่มขึ้นรวมถึงราคาขายนะคะ ทาง สผ.เนี่ยก็เริ่มกลยุทธ์ของในอนาคตเนี่ยก็เริ่มลุกในเรื่องของ ดูทั้งในเรื่องของในศักยภาพของตัวแหล่งเดิมที่มีอยู่นะคะโดยเฉพาะในไทยมาเลพม่าโอมานแล้วก็ UAE นะคะแต่ว่าก็ยังมีแผนที่จะลุกในธุรกิจ non E&P มากขึ้นนะคะเพื่อขยายฐานรายได้เพิ่มนะคะต้องบอกว่า หลักๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีนัยยะต่อผลประกอบการมากนักนะคะแต่ว่าก็เป็นการเริ่มต้นในช่วงใหม่ๆนะคะอาจจะเห็นตัวอะไรที่อาจจะเห็นที่ชัดเจนหน่อยอาจจะเป็นตัว Gas to Power นะคะที่ จะลงทุนกับพม่านะคะก็ต้องตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องรอว่าทางพม่าเนี่ยเขาเรียกอะไร ความเรียบร้อยในเรื่องการเมืองของเขาเนี่ยจะแล้วเสร็จได้เมื่อไหร่นะคะก็อาจจะเริ่มเข้าไปได้ทันทีนะคะ สำหรับในเรื่องของการเข้าพื้นที่เอราวัณเนี่ยอาจจะดูล่าช้ากว่าที่เคยคาดไว้นะคะ แต่ว่า ก็ถือว่าอาจจะมีดาวไซด์จากตรงนี้นะคะแต่ว่าทางบริษัทเองเนี่ย ก็แก้ไขโดยอาจจะไปหาในแหล่งอื่นๆที่มาชดเชยแทนนะคะเพราะว่าตัวบงเอราวัณเนี่ย G1 เนี่ยจริงๆต้องเข้าไปตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของตัวผู้ประกอบการเดิมเนี่ยก็ยังไม่ได้ย้ายออกนะคะส่วนหนึ่งก็อาจจะมีในเรื่องของการ ตกลงกับทางภาครัฐเองนะคะ ทางบริษัทเองเนี่ยก็จะหาแหล่งอื่นเพิ่มเติมนะคะมาชดเชยในส่วนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์หรือในเรื่องของบุคคล2นะคะ โดยปีทั้งปีที่คาดว่าจะอยู่เนี่ยก็คือตัว800 MMSCFD นะคะสำหรับตัวเป้าอย่างที่บอกว่าอาจจะมีน้อยกว่าที่คาดการไว้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องมาดูถือว่าเป็นดาวไซด์ในปี 2565 นะคะ ต้องบอกว่าระยะสั้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบต่อความกังวลทั้งในเรื่องของมาตรการของจีนเนี่ยที่จะสกัดกั้นความร้อนแรงของราคานะคะประกอบกับวันนี้เองเนี่ยราคาน้ำมันที่ปรับลงค่อนข้างแรงเนี่ยอาจจะทำให้ตัวผลประกอบตัวราคาหุ้นเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากปัจจัยดังกล่าวนะคะแต่ภาพรวมแนวโน้มไตรมาส 4 ที่ยังดีนะคะแล้วก็ จากปริมาณและก็ราคาขายที่ยังอยู่ระดับสูงเนี่ยทำให้คาดว่าผลประกอบการยังเพิ่มขึ้นได้ quarter on quarter นะคะทางฝ่ายของคำแนะนำซื้อนะคะปรับราคาพื้นฐานเป็นปี 65 ที่140 บาทค่ะ
ค่ะก็มาต่อในส่วนของ Company Result นะคะเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศของตัว InTouch นะคะก็รายงานกำไรสุทธิ 3Q64 นะคะที่ 2,662 ล้านบาทนะคะก็ทรงตัว Year on Year นะคะหากแต่ก็ลดลงนะคะ 5.4% Q on Q นะคะก็หลักๆเองก็อย่างที่ทราบในส่วนของตัว Advance เองที่มีการประกาศออกไปนะคะก็กำไรก็ออกมาก็เป็นการหดตัว Q on Q นะคะก็ตรงนี้เองก็จะมากดดันในส่วนของทางด้าน InTouch ที่รับรู้ในส่วนของส่วนแบ่งกำไรจากAdvance นะคะก็หดตัวลง 9.5% Q on Q นะคะ ในส่วนของตัวสาเหตุก็อย่างที่ทราบก็คือเป็นในเรื่องของการแข่งขันที่กดดัน ARPU นะคะขณะที่ผลดำเนินงานของตัวไทยคมนะคะอีกตัวหนึ่งที่ทางด้าน InTouch ถืออยู่ 41.13% นะคะไม่มีนัยยะนะคะถึงแม้จะดีขึ้น Q on Q ก็ตามนะคะแต่เป็นการขาดทุนที่ลดลงนะคะจาก 2Q64 นะคะซึ่งก็สอดคล้องกันกับในส่วนของตัวสัญญาสัมปทานนะคะที่สิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 10 กันยายน 64 ที่ผ่านมาค่ะ ด้วย sentiment บวกนะคะที่สะท้อนมายังราคาหุ้น InTouch นะคะก็หลังที่กัฟเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะโดยถืออยู่ที่ 42.25% นะคะก็ทำให้ทางฝ่ายประเมินว่าตลาดเนี่ยให้ความสำคัญกับทางด้าน Synergy ที่คาดจะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่าปัจจุบันนะคะที่ยังคงล้อไปกับผลดำเนินงานของ Advance นะคะด้วยเหตุนี้เองนะคะถึงแม้ทางฝ่ายเนี่ยจะมีการปรับไปใช้ราคาพื้นฐานปี 65 นะคะตามการปรับราคาพื้นฐานของตัว Advance ที่ขึ้นไป 227 บาทนะคะบวกกับการให้ส่วนลด NAV ที่แคบลงนะคะเหลือเพียง 15% นะคะก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของตัวราคาพื้นฐานปี 65 ของ InTouch เนี่ยอยู่ที่ 73.25 ก็ upside ถือว่าจำกัดแล้วนะคะเมื่อเทียบกับราคาหุ้นปัจจุบันที่เทรดอยู่นะคะตรงนี้ก็คงคำแนะนำถือค่ะ
มาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงมาเมื่อคืนนะคะ test ระดับ 1,760 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะก่อนที่จะเห็น Technical Rebound นะคะกลับขึ้นมาเหนือระดับ 1,770 ได้นะคะในช่วง เช้านี้เนี่ยเรามองว่าก็ยังมองแนวโน้มหลักเนี่ยเป็นทางลงอยู่นะคะแม้ว่าวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าได้ตอบรับในเรื่องของประเด็นของการปรับลดวงเงิน QE ของเฟดไปแล้วจากการประชุมรอบล่าสุดนะคะ โดยในเรื่องของมติที่มีการประกาศปรับลดวงเงินซื้อคืนในส่วนของสินทรัพย์ 15,000 ล้าน เหรียญต่อ เดือนนะคะแล้วก็ในส่วนของการ take action เนี่ยจะเริ่มในเดือนนี้นะคะไปสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปีหน้าตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดไปจากที่ตลาดคาดการณ์นะคะอีกทั้งก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณในเชิง hawkish เพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการที่จะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ว่า ก็ดูเหมือนว่าในส่วนของตัว bond yield 10 ปีของสหรัฐเนี่ยก็มีการตอบรับในเชิงที่เห็นการดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะประมาณ 3.2% นะคะก็ในส่วนของ bond yield 10 ปีเนี่ยขึ้นไปแถวระดับ 1.6% ตรงนี้ก็ยังมองว่าเป็นแรงกดดันกับในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยคงต้องจับตาดูกันต่อสำหรับในส่วนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะที่อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่ได้ห่างไกลจากระดับประมาณสัก 94 จุดสำหรับในส่วนของดอลลาร์อินเด็กซ์นะคะยังมองมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปได้อีกครั้งเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างสดใสนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งในเรื่องของตัวเลข ISM PMI ในภาคการบริการนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนรวมถึงคำสั่งซื้อในภาคโรงงานเนี่ยดีกว่าคาดทั้งหมดนะคะสำหรับตัวเลขเดือนตุลาคมนะคะแล้วก็ในส่วนของคืนนี้เองเนี่ย ในเรื่องของผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์ของสหรัฐเองก็คาดการณ์ได้จะออกมาค่อนข้างดีด้วยนะคะยังไม่นับรวมในช่วงสิ้นพรุ่งนี้นะคะก็จะมีเรื่องของตัวเลขการจ้างงานเองอัตราการว่างงานของสหรัฐที่ก็ยังคาดการณ์ออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสนะคะตรงนี้เราเลยมองว่า ตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นแล้วก็มากดดันในส่วนของราคาทองคำนะคะอีกทั้งถ้ามองในเรื่องของ ตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกเองเนี่ยที่ชะลอตัวหรือว่าย่อตัวลงมานะคะก็เป็นการตอบรับในเรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะก่อนที่จะมีการประชุม OPEC Plus ในวันนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะดูคลายลงแล้วก็การเข้าไปถือในส่วนของทองคำในฐานะที่เป็น inflation hedge เนี่ยอาจจะไม่ได้รับความสนใจมากเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ประกอบกับในส่วนของคอมเมนต์ของทางเฟดเองที่ออกมาว่าในเรื่องของ ทิศทางของตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะกลับเข้าสู่ในเรื่องของตัว target ที่มองไว้ที่ระดับ 2% นะคะดังนั้นเนี่ย ก็เลยมองว่าในส่วนของตัวราคาทองคำเองจะมองว่าก็ยังไม่ได้มีปัจจัยหนุนอะไรใหม่นะคะแต่ว่า ตรงนี้เองเนี่ยการ rebound กลับขึ้นมาก็ยังมองเป็นแค่ตัว technical rebound นะคะแล้วก็ มองแนวต้านแถวระดับประมาณ 1,780 ก่อนแล้วก็ 1,765 เป็นแนวรับนะคะมีโอกาสที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแต่ว่ายังมองกรอบหลักยังเป็นทางลงอยู่ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนถ้ามองระหว่างวันเองเนี่ยเรามองว่าก็อาจจะเน้นเป็นการ trading ได้นะคะโดยตัว GOZ21 เนี่ยกรอบ เป็น อยู่ที่ระดับ 1,768 ถึง 1,783 นะคะเป็นพรีเมียมในราคา spot อยู่ประมาณสัก3เหรียญก็ ให้ขึ้นขายลงซื้อในกรอบดังกล่าวไปนะคะเป็นกลยุทธ์ที่เราแนะนำในวันนี้นะคะหลังจากที่ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราแนะนำในเรื่องของการ take action ในฝั่ง short เนื่องจากว่าเรามองว่าตัว bond yield ของสหรัฐ10ปีเนี่ยจะดีดแล้วก็กลับมากดดันในส่วนของราคาทองคำก็สามารถ take action ได้แล้วก็ทำกำไรไปในจุดที่ลงไปทดสอบประมาณ 1,760 นะคะก็ติดตามในส่วนของกลยุทธ์ในเรื่องของตัวทองคำกันได้นะคะต่อเนื่องไปแล้วก็ วันนี้เนี่ยขอจบในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำค่ะ